วัยทองสามารถที่จะเป็นก่อนวัยได้ค่ะ ภาวะที่ถือว่าเป็นวัยทองก่อนวัยเนี่ยก็คือการที่หมดประจำเดือนก่อนอายุ 40 ปี ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณ 1% ของประชากรเพศหญิงค่ะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเราอาจจะมีวัยทองก่อนวัยนะคะ เริ่มแรกก็คือการที่มีความผิดปกติของประจำเดือน นั่นก็คือประจำเดือนอาจจะทิ้งช่วงห่างขึ้น หรือว่าประจำเดือนขาดไป 2 ก็คืออาจจะมีอาการร้อนวูบวาบหรือเหงื่อออกกลางคืนนะคะ หรือว่ามีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงเช่นหงุดหงิดง่ายขึ้นอารมณ์แปรปรวน หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการของความผิดปกติของช่องคลอด เช่นว่ารู้สึกแสบแห้งผิดปกติ มีการเจ็บเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ จริงๆวัยทองก่อนวัยสามารถที่จะเป็นในผู้ชายก็ได้เหมือนกันนะคะ วัยทองก่อนวัยของผู้ชายก็อาจจะคล้ายๆกับผู้หญิงอะค่ะ เช่นว่า มีหงุดหงิดง่ายหรือว่าซึมเศร้า หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของความผิดปกติของความต้องการทางเพศอาจจะลดลง หรือก็อาจจะมีเรื่องอาการนอนไม่หลับ หรือว่ามีร้อนวูบวาบได้บ้าง วัยทองก่อนวัยเนี่ยอาจจะนำมาสู่โรคได้หลายโรคนะคะ เริ่มแรกก็คือโรคเกี่ยวกับทางระบบ สมองนะคะ เช่นบางทีเนี่ยอาจจะมีการศึกษาว่าอาจจะพบสมองเสื่อมได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่นไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูงนะคะ ต่อมาก็คือโรคเกี่ยวกับกระดูก นั่นก็คือโรคกระดูกบางหรือกระดูกพรุนนะคะ ต่อมาก็คือโรคเกี่ยวกับระบบ ปัสสาวะหรือว่าอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง เช่นมีการแสบแห้งช่องคลอดนะคะ ช่องคลอดอักเสบ หรือว่ามีการกั้นปัสสาวะลำบากค่ะ ต่อมาก็คือโรคเกี่ยวกับการมีบุตรยาก เพราะว่าคนที่วัยทองก่อนวัยเนี่ยก็อายุน้อยกว่า 40 เพราะฉะนั้นจริงๆบางท่านเนี่ยยังมีความต้องการที่จะมีบุตรอยู่ แต่ว่าการที่ทำให้เป็นโรคเนี่ยทำให้การมีบุตรเนี่ยยากขึ้นค่ะ จริงๆสาเหตุของวัยทองก่อนวัยเนี่ยมีได้จากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ สาเหตุแรกเลยก็คือ มีความผิดปกติของโครโมโซมหรือว่าพวกสารพันธุกรรมต่างๆนะคะ สาเหตุที่2ก็คือโรคที่เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยไวผิดปกติมีการทำลายเซลล์เนื้อเยื่อของตัวเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือพวกเซลล์ของรังไข่หรือเซลล์ที่ผลิตฮอร์โมนนะคะ อย่างที่3ก็คืออาจจะเกิดจากการรักษาทางการแพทย์บางอย่าง เช่นการให้เคมีบำบัดนะคะ การฉายแสงหรือว่าการผ่าตัดรังไข่ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเกิดได้จากการติดเชื้อบางชนิดนะคะ หรือว่าการได้รับสารพิษสารเคมี แต่ว่าสาเหตุใหญ่ๆเลยคือ 80-90% ของภาวะวัยทองก่อนวัยเนี่ย หาสาเหตุไม่ได้ วิธีรับมือสำหรับวัยทองก่อนวัยค่ะอย่างแรกเลยคือเราต้องคอยสังเกตตัวเอง ว่าถ้ามีอาการที่น่าสงสัยเนี่ยควรจะรีบปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อที่จะได้วินิจฉัยอย่างรวดเร็ว ต่อมาก็คือพยายามลดความเครียดนะคะพยายามหากิจกรรมที่ผ่อนคลายทำนะคะ ต่อมาก็คือการที่เรารักษาควบคุมน้ำหนักแล้วก็รักษารูปร่างให้เหมาะสมโดยการควบคุมอาหารแล้วก็การออกกำลังกาย และอาหารที่จำเป็นนะคะสำหรับคนที่เป็นวัยทองก่อนวัยอย่างหนึ่งคืออาหารที่มีพวกแคลเซียมและวิตามินดีสูง เพื่อช่วยบำรุงกระดูก ก็อย่างเช่นพวกคะน้าบรอกโคลีนะคะพวกนม พวกโยเกิร์ต งาดำข้าวโอ๊ตไข่ หรือว่าถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์ก็อยู่จำพวกปลา เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน นอกจากการรับประทานอาหารก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งการออกกำลังกายที่สำคัญสำหรับคนวัยทองก่อนวัยเลยเนี่ยก็คือการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนัก เพื่อช่วยให้เสริมสร้างกระดูก เช่น การออกกำลังกายที่มีการกระโดด มีการวิ่งเป็นต้น ที่สำคัญเลยก็คือการงดสูบบุหรี่ แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ และสุดท้ายก็คือว่าการรักษาด้วยฮอร์โมนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนวัยทองก่อนวัยถ้าไม่มีข้อบ่งห้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะรับมือกับวัยทองก่อนวัยได้แล้วค่ะ